โอเคครับผมก็สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมครับผมกับเซกายครับผมก็จะเป็นนักรีวิวที่จะโนสนโนแคร์นะครับรีวิวแบบตรงนะครับผมวิจารณ์แบบตรงนะครับดีคือดีแย่คือแย่ครับผมวันนี้อยู่กับรายการนะครับผมที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันนะครับผมโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิวอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกจากรับชมนะครับผมโอเคได้แบบการพูดถึงอนิเมะนะครับผมในซีซั่น Winter สองพัน ยี่สิบสาม นะครับผมก็ต้องเรียกว่าเป็นซีซั่นที่ มีอนิเมะแบบเยอะมากเยอะเต็มไปหมดนะครับห้าสิบกว่าเรื่องทั้งแนวต่างโลก rom-com แนวอื่นๆที่มีความน่าสนใจนะครับผมเยอะมากห้าสิบกว่าเรื่องเรียกได้ว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะเยอะที่สุดแล้วแล้วก็เยอะกว่าปีที่แล้วของแต่ละซีซั่นอีกครับเป็นเท่าตัวเลยครับก็เป็นซีซั่นที่มีกระจุกเยอะมากแต่เราก็ต้องดูว่าซีซั่นเนี่ยหลังจากที่ฉายไปสามตอนทุกเรื่องแล้วเดี๋ยวเราเดี๋ยวผมจะมาสรุปให้ฟังว่าเพราะตอนนี้มันสามตอนครบทุกเรื่องแล้วนะครับผมก็เราจะมาสรุปให้ฟังว่าซีซั่นนี้จะเป็นซีซั่นที่มันดีแค่ไหนหรือมันแบบเป็นซีซั่นที่มันห่วยแค่ไหนนะครับก็ต้องรอดูกันนะโอเควันนี้ก็ซีซั่นนี้นะครับเราจะพูดถึงอนิเมะทั้งหมดยี่สิบห้าเรื่องนั่นเองครับผมตอนนี้ก็เข้าสู่ช่วงสามเรื่องสุดท้ายแล้วก็ ถ้าคุณชอบคลิปผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามผมมาแล้วนะครับทั้งหลายๆแพลตฟอร์มที่หลายแหล่ที่ผมได้ไปลงนะครับผมก็ขอบคุณมากจริงๆนะครับผมที่ติดตามนะครับผมถ้าคุณชอบก็ให้กำลังใจด้วยกันนะหรือคุณจะ donate ก็ได้แล้วแต่นะครับว่าคุณแบบขอด้วยถ้าคุณอยาก donate นะผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับผมแต่ถ้าขอดูก่อนว่า <laughs> อีกอีกที่หนึ่งมันจะสามารถทิ้งลิงก์ donate ได้ไหมอันนี้ก็ต้องรอดูกันนะว่าคุณอยาก donate อยากสนับสนุนนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ว่าอะไรกันขอบคุณมากจริงๆนะครับส่วนใครยังไม่กดติดตามก็กดติดตามผมด้วยนะครับผมขอฝากช่องเล็กๆนะครับผมที่อยู่ในวงการอนิทูเบอร์ด้วยนะครับที่ทำสายรีวิวที่เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะน้อยในทุกวันนี้นะครับผมตามนั้นก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่ติดตามแล้วนะครับตามนั้นโอเคเรามาพูดถึงอนิเมะเรื่องที่ยี่สิบสามครับผมก็ซีซั่นนี้ผมพูดเยอะมากนะผมก็ค่อนข้างที่จะเริ่มเหนื่อยแล้วครับผมแล้วก็มีเวลาผมก็ค่อนข้างที่จะแบ่งเวลาเริ่มเยอะแล้วนะครับผมก็ตามนั้นก็ค่อนข้างเยอะเลยนะมาเรื่องยี่สิบสามครับผมสามเรื่องสุดท้ายนะเรื่องยี่สิบสามนะครับผมจะเป็นอนิเมะภาคต่อครับผมภาคต่อจากซีรีส์เมื่อตอนปีสองพันสิบ เก้าถ้าผมจำไม่ผิดนะ สองพันสิบเก้านะครับผมปีสองพันสิบเก้าได้เรียกว่าเป็นปีหนึ่งที่เป็นปีที่แบบดีมากๆของวงการอีกปีหนึ่งนั่นก็คือมีเป็นปีของตัวของอาวิเลนมีตัวของ Demon Slayer มีตัวของคาราตะโนอัสตามีตัวของผลงานที่บอกว่าโอ้ดังๆมีผลงานดีๆอะไรต่างเต็มหมดเลยปีนั้นเรียกว่าเป็นปีดีของวงการอีกปีหนึ่งนะครับผมตามนั้นมี Fruits Basket ด้วยนะปีนั้นใช่ปะ ใช่เออ Fruits Basket ภาคแรกนะครับผมก็ดูกันด้วยนะโอเค มาเราพูดถึงอนิเมะภาคต่อนะครับผมในปี สองพันสิบเก้า นะที่เคยได้อนิเมะแห่งปีของอนิเมะเทรดดิ้งไปแล้วนะครับกับอนิเมะที่ตอนนี้กลับมาแล้วเมื่อฉายตอนปี สองพันยี่สิบสาม ครับผมก็ สาม ปีถัดมาได้กลับมาฉายอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เรื่องราวก็คือไวกิ้งแล้วก็มีเรื่องราวของอาบุตรชายนักรบไวกิ้งนะครับผมจนเขามาเจอจนเขาโดนพ่อเขาโดนฆ่าตายแล้วก็กลายเป็นแบบเข้าร่วมในสนามรบเขาส่วนในภาคนี้จะเป็นภาคที่นำเสนอเรื่องราวต่อจากภาคแรกนะสอนยังไงนะครับผมก็รอดูไว้เสียแล้วครับผมเราจะพูดถึงเรื่องนี้กันแล้วครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่า Vinland Saga สอง ครับผม Vinland Saga ซีซั่นสองครับผมก็กลับมาอีกครั้งกับซีรีส์ที่ผมรอคอยและใครคนรอคอยมากที่สุดในซีซั่น Winter สองพันยี่สิบสาม นะครับผมเราก็ต้องรอดูว่า Vinland Saga สองพันยี่สิบสอง นี้จะเป็นซีรีส์ที่ ดีมากแค่ไหนกันนะครับผมตามนั้นโอเคมาเรื่องนี้ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ที่ไหนบ้างนะครับผมเรื่องนี้นะครับผมสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับผมที่เดียวเท่านั้น Netflix ครับผมตามนั้น Netflix ก็ซีซั่นนี้เอาเข้ามาเรื่องเดียวนะผมจำไม่ผิดอ๋อมีเรื่องของ Netflix Original คือโตเจจิด้วยแล้วก็จะมีสองเรื่องนะครับผมมีสามเรื่องซีซั่นนี้เอาเข้าสามเรื่องนะครับผมก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่เอ้ยสามเรื่องสี่เรื่องมั้งผมจำไม่ผิดนะก็เอาเข้ามาพอควรอยู่นะครับผมก็สามเรื่องสี่เรื่องก็เราไปดูว่า Netflix เอาเรื่องไหนบ้างแต่ว่า Vinland Saga นะครับใน Netflix ในภาคสองมีที่เดียวเท่านั้นก็อย่าลืมนะครับผมว่าคุณจะรู้กันใช่ไหมว่าถ้าคุณดูใน Netflix คุณต้องเสียตังค์ดูเพราะฉะนั้นไปสมัครรายเดือนดูเน็ตดู Vinland Saga ด้วยเลยถ้าคุณอยากสมัครใช้ดูนะครับผมแต่ถ้าคุณอยากดูรวดเดียวไปรอดูยี่สิบสี่ตอนในช่วงจบมันมันคือจบประมาณมิถุนายนนะคุณรอได้คุณก็รอนะครับผมมัน <laughs> คุณรอได้คุณก็รอแต่ว่าแนะนำนะครับผมว่าคุณดู Netflix ดูแบบรายเดือนเสียตังค์ด้วยนะครับผมตามนั้นก็ถ้าใครอยากดู Vinland Saga ภาคสองให้ดู Netflix แต่ต้องเสียตังค์นะครับคุณก็เตรียมตังค์ไว้สมัครใช้พิชิตรายเดือนเอาไว้เพื่อดู Vinland Saga ด้วยนะเพราะคุณแบบจ่ายเงินไหวนะครับแต่ถ้าคุณจ่ายเงินไม่ไหวคุณก็อย่าเพิ่งไปดูซีรีส์นี้หรือคุณอย่าเพิ่งอะไรก็ได้นะครับอย่าเพิ่งสมัครสมาชิกอะไรกันนี้นะครับผมตามนั้นก็ขอบคุณมากครับผมสำหรับตัว Netflix นะครับที่เอาของลิขสิทธิ์อยากให้ดูกันนะครับเอามาให้ดูกันแล้วก็แนะนำนะครับผมก็ขอร้องนะอย่าดูเถื่อนนะครับผมตามนั้นก็มีลิขสิทธิ์ที่แบบว่ามันเข้าถึงง่ายเสียเงินก็แค่ไม่กี่บาทก็อย่าไปดูเถื่อนเลยนะครับผมถ้าคุณยังไม่มีเงินยังไม่มีงบอะไรต่างๆก็มาฟังศัพท์ตอนแรกผมก่อนได้นะครับผมเพื่อจะได้เก็บไว้พิจารณาว่าเออถ้าคุณเคยดูภาคแรกแล้วคุณมาดูภาคสองมีความรู้สึกเป็นไงคุณก็เก็บไว้พิจารณาก่อนแต่ถ้าคุณแบบเอ้ยคุณพี่พี่พี่ผมอยากดูแล้วผมแนะนำให้คุณอย่าเพิ่งดูเถอะนะดูของคุณสิทธิ์ดีกว่านะครับผมตามนั้นอันนี้ผมขอนะขอร้องนะครับผมนะแต่ว่าถ้าคุณจะไปดูมุดดูคุณหรือคุณจะไปดูเถื่อนที่ไหนผมก็ไม่ว่าอะไรกันนะแต่ว่าคุณอย่ามาคุณอย่ามาบอกแบบเปิดโปงในที่สาธารณะว่าคุณดูเถื่อนนะมันทำให้คุณดูโง่นะครับผมตามนั้นก็ขอบคุณมากจริงนะครับผมสำหรับตัว Netflix นะแล้วก็ใครที่ดูแบบถือสิทธิ์นะครับผมก็ยินดีด้วยนะครับผมคุณก็เป็นคนที่มีคุณภาพแล้วนะครับในวงการนะครับผมขอบคุณมากจริงก็อย่าลืมไปดูของดูสิกันเยอะนะครับตามนั้นโอเค เรื่องนี้เรื่องความคาดหวังเป็นยังไงนะครับผม เอาละ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งในหกความคาดหวังของผมนะครับหนึ่งในหกเรื่องที่ผมคาดหวังที่สุดนะครับผมก็ไปดูก็ได้ว่าผมพูดถึงเรื่องอะไรบ้างที่ผมคือตอนนี้ยี่สิบสามเรื่องเนี่ยผมนี่คือเรื่องสุดท้ายที่เป็นหนึ่งในหกความคาดหวังของผมนะเออหนึ่งสุดท้ายแล้วก็มีบางเรื่องที่ไม่ได้ไม่ได้เข้าในเกณฑ์ผมเดี๋ยวผมจะพูดถึงบทสรุปนะครับผมในไลฟ์ในอนาคตหรือจะไปอะไรก็ตามนะครับผมก็เราดูเป็นไงแต่ว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่หนึ่งในหกที่ผมได้เป็นเรื่องสุดท้ายแล้วที่ผมจะเป็นคาดเรื่องที่คาดหวังที่สุดนะครับก็ VINLAND SAGA นะครับผมผมต้องพูดถึงภาคแรกก่อนนะครับผมว่าเออผมมีความรู้สึกไงแล้วก็ผมเคยรีวิวด้วยแต่ว่าผมสมัยก่อนสองพันสิบเก้าผมไม่ได้เป็นคนที่รีวิวดีขนาดนั้นยังไม่ได้รีวิวดีขนาดนั้นผมก็จะรีวิวแบบให้คนเข้าใจง่ายที่สุดนะครับผมแบบไม่ spoil เนื้อหาคือ VINLAND SAGA มันเป็นซีรีส์แนวการเดินทางที่ มันคือการเดินทางที่มัน real อะแล้วผมรู้สึกว่าเป็นการเดินทางที่มันแบบเฮ้ยเราชอบการเดินทางที่แบบว่ามันมีเรื่องราวของข้อคิดเรื่องราวของการผจญภัยที่แบบว่าเฮ้ยแกสงครามมันไม่ใช่มันไม่ใช่สิ่งที่มันดีนะอะไรแบบนี้คือแบบเป็นซีรีส์ที่แบบว่าแอคชั่นก็สนุกงานแอนิเมชั่นคือ Wit Studio อันคืองานภาคแรกเป็นงานของ Wit Studio คือแบบงานของ Wit Studio คือแบบโอ้สุดยอดมากอะไรตามผมรู้สึกว่าเป็นมันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบชื่นชอบมันเป็นซีรีส์ที่ผมแบบชอบมากนะครับผมถึงแม้ผมจะเออเรื่องนี้ผมก็ผมก็ให้อนิเมะแห่งปีเลยเรื่องนี้ไปใน VINLAND SAGA มันเหมาะสมจริงๆปีที่แล้วปีสองพันสิบเก้าอ่ะ VINLAND SAGA เป็นปีที่แบบว่ามันเป็นเรื่องที่เหมาะสมที่ได้ไหมแห่งปีที่สุดอะยกเว้นไอ้ที่หนึ่งที่มันห่วยแตกไอ้ที่ไอ้ไอ้คัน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 ชิโร่นั้นนะไม่ห่วยแตกนะผมอันนั้นนะอย่าไปอย่าไปคาดหวังรางวัลในหานี่เยอะนะครับผม VINLAND SAGA เหมาะสมมากในปีนั้นนะก็มันคืออะไรที่มันแบบมันดีมากนะฉะนั้นแบบผมก็เลยแนะนำให้คุณลองไปดูสักครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าคุณไม่ชอบผมไม่เป็นไรแล้วแต่ว่านี่คือซีรีส์ที่ผมแนะนำมากในปีสองพันสิบเก้านะอย่าลืมคุณลองไปดูสักครั้งนะครับตามนั้นโอเคส่วนเรื่องภาคสองเนี่ยภาคสองผมก็เข้าใจอยู่นะครับผมสำหรับคนที่ตามมังงะมาแล้วนะอันนี้ผมก็รู้ว่ามังงะมันไปไกลแล้วอะมังงะถึงขั้นแบบไอ้ทอฟินมันมีภรรยาแล้วอะ เออก็ตอนนั้นนะผมก็เออโอเคเข้าใจได้ว่าภาคสองอะคือต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าภาคสองอะมันภาคที่มันก็เป็นภาคที่เส้นเรื่องอะมันจะต่างจากภาคแรกที่เราได้เห็นกันนะเพราะภาคแรกมันจบประมาณเล่มห้านะผมจำไม่ผิดนะเออภาคแรกพอจบประมาณเล่มสี่เล่มห้าผมจำไม่ผิดก็เล่มห้าหรือเล่มแปดนี่แหละผมจำไม่ผิดนะเออก็แบบทำให้แบบภาคสองอะผมเข้าใจอยู่ครับว่าผมมาเห็นอยู่ว่าโทนอารมณ์อ่ะมันจะต่างไปเพราะว่าถ้าเราดูจากโครงเรื่องใช่ไหมที่เราเห็นในภาคสองหรือตัวดูตัวของอ่า trailer ของตัว trailer เนี่ยก็รอดูนะครับว่าซีรีส์นั้นมันจะเป็นซีรีส์ที่แบบการเปลี่ยนแปลงหรือการเปลี่ยนโทนเรื่องของมันจะเป็นทางที่มันแบบมันดีแค่ไหนกันอันนี้คือสิ่งที่ผมแบบรอดูที่สุดแล้วนะสำหรับซีรีส์ของ VINLAND SAGA นะครับผมตามนั้นโอเค ซีรีส์ทำแมปป้านะครับอ่าเปลี่ยนจากภาคแรกภาคแรก Wit Studio ทำนะครับผมภาคนี้แมปภาคที่สองแมปบ้านะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมที่แบบอยู่ดีมึงก็กระจุกทำอะไรไม่เยอะไปไหนคือแบบดูปีนี้นี่ปีนี้คือแบบโอ้โหมียายบ่าไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ยายบ่าขอโทษมีตัวของ VINLAND SAGA ใช่ไหมซีซั่นนี้ VINLAND SAGA เดี๋ยวมีไอ ไออะไรนะไอไปต่างโลกซีรีส์ต่างโลกที่แบบไปทำอาหารอีกเรื่องนึงใช่ไหมวันเนี้ยซีซั่นนี้สองเรื่องเดี๋ยวมีนามีอะไรอีกมีนามีไททัน part แรก final สาม part แรกคือแบบมึงจะ final ส้นตีนอะไรก็ไม่รู้แมปบ้าคือแบบการตลาดห่วยแตกมากตรงเนี้ยคือแบบผมไม่เข้าใจนะเออการตลาดคุณแบบทำไมคุณไม่บอกตั้งแต่แรกว่าคุณจะทำ final สามภาคสี่ภาคแบบคุณบอกว่า final เดียวแล้วก็ตุ้มแล้วมึงก็แยก final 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 ต่อไม่เข้าใจการตลาดแมปป้าหรือไม่ผมไม่เข้าใจการบริหารเลยแบบว่าที่แบบว่ากูจะตั้งการตลาดว่ากูจะทำ final แต่คุณลืมคิดว่าคุณจะทำ final สามภาคอะไม่เข้าใจ <laughs> คือแบบก็ไม่รู้นะแล้วก็มี spring spring นี่แล้วมีเรื่องใหม่อีกมีเรื่องใหม่ใช่ไหมเดี๋ยว summer มีจูจูสึไคเซ็นสองเดี๋ยวสักพักหนึ่งแม่งแม่งมีอะไรอีกนะรู้สึกมันจะทำอะไรอีกเออมันจะทำจูจูสึไคเซ็นเสร็จมันจะทำอะไรต่อวะผมมีข่าวอยู่ว่ามันจะทำมันมีงานแมปป้าอีกเรื่องหนึ่งอะ มันมีมันแมปป้าอีกสองเรื่องมั้งเออนั่นแหละคือแบบไม่รู้ไม่คือแบบช่วงนี้แบบปีที่ปีเนี้ยเป็นปีที่แบบแมปป้าแม่งบ้าสุดแล้วปีที่แล้วนี่บ้านะปีที่แล้วนี่คือแบบผมมองว่าไม่เท่าไหร่เว้ยปีที่แล้วมันมีมันมีตัวตัวใหญ่ที่สุดคือแบบไอไอตัวใหญ่ที่สุดคือตัวของเชียร์ซอแมนใช่ไหมมีใครแค่กลุยเอ็กที่มันมาสั้นขั้นนิดหน่อยมีไททันไม่ได้หนักขนาดนั้นไททันคือผมพูดเลยนะไททันงานภาพแมปป้าไม่ได้สู้เท่าวิสโรเลยครับวันนี้ผมพูดไว้ก่อนเลยผมรู้สึกว่างานมันเบาไปแต่ว่าซีซั่นนี้ก็บอกว่าโอ้โหเนี่ยหนึ่งสองอ่ามีอะไรอีกมีวินแลนด์มีต่างโลกสองมีไททันมีไอ้เรื่องใหม่เมษามีจูจูสึไคเซ็นอีกเดี๋ยวมี season four มีเรื่องที่หกอีก คือแบบมึงจะบ้าไปไหนวะคือแบบไม่เข้าใจว่าแมปป้าคือแบบมันโซโลที่บอกว่ามันขายวิญญาณไปแล้วอ่ะคุณคุณเข้าใจไหมว่าที่ผมบ่นเงี้ยคือแบบว่าแมปป้ามันคือโซโลที่แบบว่า มันคือโซโลแมนเฮาส์สมัยยุคสองพันต้นๆไหนที่แม่งทำสิปีหนึ่งประมาณสิบกว่าเรื่องอ่ะแปดเก้าเรื่องอ่ะคือแมนเฮาส์สมัยก่อนคือแมปป้ายุคนี้ครับผมใครใครบอกว่าแมปป้าเจซี แบบยุคนี้ทำงานเยอะมาก CloverWorks ปีแล้ว CloverWorks ดีมากนะนี่ผมขอชื่นชมเลยคือ CloverWorks ทำงานเยอะนะสมัยก่อนแมปเฮาส์คือแมนเฮาส์คือตัวอย่างครับ เจ ซี ยุคนั้นยังไม่ยังไม่เท่าแมนสู้แมนเฮาส์ไม่ได้นะคือแมนเฮาส์คือแบบ เจ ซี เพิ่งมาทำไม่เยอะๆคือแบบในช่วงที่บอกว่าในช่วงเกาะปลายปลายช่วงไปช่วงตอนสองพันสิบอะสองพันสิบช่วงที่มีชานะช่วงที่มีชานะมีอินเด็กมีเลียวกันมีอ่าอสูรรับใช้อสูรสนิทอย่างเงี้ยอ่าเห็นไหมมีช่วงยุคนั้นก็เป็นยุคที่ เจ ซี มันเริ่มทำอะไรเยอะๆเลยเว้ยแต่ช่วงต้นๆอ่ะเราจะแบ่งได้เลยว่าเออไอเนี้ยแมนเฮาส์ แมนเฮาส์เสร็จไปปลายช่วงก่อนเข้าสู่สองพันสิบมันจะมี เจ ซี พอหลังจากประมาณช่วงหลังจาก J นั้นก็ เจ ซี ยาวใช่ไหมว่า เจ ซี ทำมาเยอะมากมี Red Film มีเซเวอร์ลิงที่เริ่มว่าเยอะขึ้นมาใช่ไหมแต่มันไม่เยอะขนาดนั้นแต่พอไปช่วงปีสองพันยี่สิบเอ็ดอ่ะช่วงสองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบเป็นต้นไปอ่ะคือตัวของแมปป้ามันเริ่มแบบมันเริ่มหนักมากเว้ยยี่สิบเอ็ดเนี่ยยี่สิบเอ็ดคือตัวอย่างที่ชัดเจนมากคือแบบช่วงตีจูจูสึไคเซ็นอ่ะช่วงจูจูสึไคเซ็นเป็นต้นไปคือแบบทำงานเยอะมากอีดาเทนเอยรีเมนเอยอะไรเนี่ยแล้วก็มีตัวโคเวิร์กเริ่มทำงานเยอะขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมก็รอดูว่าตัวเนี้ยตัวของแมปป้าจะเป็นโซโลที่แบบชั้นนำคือเข้าใจอยู่แมปป้าเป็นโซโลชื่อชั้นนำครับผมมันคือโซโลที่บอกว่ามันคือ number one แล้วอะถ้าใครแบบ ถ้าใครคาดหวังที่แบบอนิเมะแบบงานแอคชั่นดีๆคุณคาดแบบแมปป้าถ้าคุณได้งานแมปป้าคุณสบายได้เลยแต่แบบ MAPPA เป็นสตูดิโอที่แบบผมรับผมรู้สึกว่ารับงานเยอะเกินไปจนแบบเป็นห่วง animator อะ ทั้งทั้งที่ว่าเนี่ยเป็นห่วงขนาดนี้ทั้งที่ว่ามันเคยมีข่าวออกมาแล้วว่าเออมันมีข่าวย่านแย่ๆของตัว MAPPA ว่าเป็นสตูดิโอที่บอกว่าทำงานหนักเกินไปมันคือมันมีข่าวมาแล้วก็ผมเลยแบบเฮ้ยทำไมคุณรู้สึกว่าทำไมทำงานเยอะจังเลยทั้งที่ว่าแบบคุณมีข่าวลือมาแล้วแต่ว่าก็เข้าใจได้อยู่ว่าเออคุณอยากให้สตูดิโอคุณประสบความสำเร็จอะแต่แบบเฮ้ยคุณเคยมีข่าวหลุดด้านแย่ๆมาแล้วนี่คุณยังยังทำให้มันแบบฝืนทำสี่ปีหนึ่งหกเรื่องมันก็แบบมันก็ไม่จำเป็นแบบคุณไม่ได้เป็นสตูดิโอที่บอกว่าที่แบบเป็นสตูดิโอที่บอกว่าทำงานบ้าคลั่งขนาดนั้นเนี่ยคุณคือ MAPPA คือแบบคุณคือ MAPPA คุณคือสตูดิโอที่ทำงานคุณภาพแต่งานเยอะไปบางอย่างมันก็ทำให้งานคุณหนุนตกอะมันคือปัญหาครับผมเดี๋ยวซีซั่นนี้ผมจะเห็นตัวอย่างที่ชัดเจนกับเรื่องหนึ่งครับผมเดี๋ยวผมจะพูดให้ฟังนะโอเคแต่เรื่องนี้ MAPPA ถามว่าผมคาดหวังเรื่องงานภาคอะไรไหมก็คาดหวังได้อยู่เพราะว่ามันเป็นสตูดิโอใหญ่อะนะเป็นสตูดิโอที่มันแบบมันคุณภาพอะแล้วก็เป็นสตูดิโอที่แบบว่าทำงานเยอะแค่ไหนแต่คุณภาพมันก็มาตลอดอะผมเลยบอกว่าอาจจะคาดหวังในส่วนส่วนนี้ได้ดีอยู่แต่ว่าก็ต้องรอดูว่าเรื่องของ MAPPA จะสามารถทำให้งาน ที ดี ซี จี ที่เขาแบบที่ผมเป็น trailer นะมันจะทำงานได้ดีแค่ไหนนะครับผมตามนั้นโอ้โหพูดถึงด้าน MAPPA สิบสี่เกือบสิบสี่นาทีอะคือแบบ <laughs> ก็มันต้องมันมีอะไรพูดเยอะจริงนะโอเคส่วนผู้กำกับและคนเขียนบทนะครับผมผู้กำกับคือตัวของยาบุตะชูเฮนะครับซึ่งเป็นผู้กำกับจากภาคแรกนะซึ่งเคยทำกำกับอ่าคนไอลุงไซบอกมาแล้วนะครับผมแล้วก็เวลาภาคแรกนั่นเองครับผมส่วนคนเขียนบทนะครับผมก็เป็นคนเขียนบทที่เรียกได้ว่าโหดมากในยุคนี้ก็คือตัวของอาเซโกฮิไอเซโกฮิโรชินะครับผมซึ่งเคยทำผลงาน Origin Snap อาจีน Mob Psycho ซีซั่นล่าสุดก็ทำ Final สาม สามเรื่องสามภาคจบเลยนะ Mob Psycho มีลุงไซบอกมี Banana Fish Vinland Saga โดโรฮินโดโรเดกันดันเจกุสึไคเซนไททัน Final ล่าสุดเนี่ยเดี๋ยวจะทำ Final ต่อเนี่ยเขียนบทนะแล้วก็จะมีอีเทนมีตัวของอาปริศนาบ้านเก่านามานะซัมเมอร์ไทม์เรนเดอร์นะปีที่แล้วก็มีซัมเมอร์ไทม์เรนเดอร์ปีที่แล้วเขาเขียนบทสองเรื่องมั้งเอ้ยเปลี่ยนเขียนบทสามเรื่องคือตัวของไททัน Final สองแล้วจะมีตัวของอาซัมเมอร์ไทม์เรนเดอร์แล้วก็จะมีตัวของอ่ะเรื่องอะไรวะ มันมีเรื่องนึงที่ผมพูดพูดไปเลย อ่า Mob Psycho สามเห็นไหมเออเนี่ยแหละเรียกว่าเป็นคนเขียนบทที่เขียนคนเขียนบทยุคนี้เรียกว่าเป็นคนเขียนบทชั้นนำที่สุดและเขียนเขียนบทที่ดีที่สุดแล้วในยุคนี้ก็ต้องเราดูว่าซีรีส์นี้ VINLAND SAGA เขากลับมาเขียนบทอีกครั้งอ่ะเขาจะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองได้ไหมเพราะว่านี่คือคนเขียนบทที่เรียกว่าชั้นนำที่สุดแล้วของยุคนี้นะครับผมก็ต้องรอดูกันแล้วก็คาดหวังกันนะครับผมตามนั้นโอเคก็ไม่เสียแล้วครับผมเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมไม่ spoil เนื้อหานะ โว้ ผมเพิ่งมาเข้าเนื้อหาประมาณสิบห้านาทีทั้งที่ว่าผมอยากจะทำคลิปให้มันแบบต่ำกว่ายี่สิบนาทีเพราะว่าซีซั่นนี้เยอะมากใช่ไหมซีซั่นนี้เยอะมากแต่แบบเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบมันมีอะไรพูดเยอะจริงๆนะในด้านของแต่ละด้านแต่ว่าถ้าเป็นตัวอนิเมะนะครับผมสามตอนแรกคะแนนใน เอ็ม แอล นะตอนนี้นะคือผมไม่รู้กันว่าตอนนี้คะแนน M ล่าสุดเป็นไงแต่ว่า ตอนนี้ แปดจุดแปดหนึ่ง นะครับผม แปดจุดแปดหนึ่ง ซึ่งเป็นคะแนนที่แบบสูงมากและเป็นเรื่องที่คะแนนสูงที่สุดในซีซั่นนี้นะตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันทิ้งห่าง Bungo Stray Dogs สี่ไปแล้วก็ทิ้งห่างไอดัมจีสี่ part สองไปอ่ะมันทิ้งห่างไปเยอะเลยนะครับผมก็รอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบมันจะเป็นเรื่องที่อันดับหนึ่งที่สุดไหมของ winter อันนี้ก็ต้องรอดูกันนะครับเพราะว่าตอนนี้คือมันยังไม่จบนะมันเพิ่งเป็นตอนที่สี่เองนะครับผมตามนั้นตอนที่สี่ตอนที่ห้าเออนะครับผมโอเคเรื่องนี้ Vinland Saga นะครับผมตอนนี้ก็ได้ฉายตอนที่สี่ไปแล้วนะครับผมก็รอลืมไม่ได้แต่ว่าผมจะพูดถึงไปดูกันได้นะแต่ว่าผมตอนนี้คือผมจะพูดแค่สามตอนนะครับผมเพราะว่าจำกัดของผมคือสามตอนใช่ไหมล่ะนะครับตามนั้นโอเคคือในวันนี้ผมจะอัดคลิปอีกแบบผมจะอัดเสียงอีกทีประมาณอีกสองเรื่องอีกอีกสองเรื่องนี้แหละอีกสามเรื่องเนี่ยสามเรื่องนี้ผมจะได้จะได้พูดถึงใน Vinland Saga อีกสองเรื่องที่เหลือจะเป็นเรื่องที่ที่ผมอัดเสียงอยู่อ่ะจะฉายภายในวันเนี้ยแล้วก็พรุ่งนี้เพราะฉะนั้นก็รอดูผมอาจจะพูดผมจะอาจจะพูดไม่ทันตอนที่สี่นะครับแต่ว่าผมจะพูดแค่ตอนสามตอนเดียวฉะนั้นใครดูตอนที่สี่ไปแล้วแล้วก็มาพูดก็ได้ว่าเออหลังจากที่ผมนั่งพูดถึงไปอ่ะตอนที่สี่เป็นตอนที่ดีขึ้นไหมหรือเป็นตอนที่แย่ลงอันนี้ผมก็มาพูดมาบอกกันได้นะครับผมตามนั้น เรื่องนี้ ต้องบอกตัวของภาคภาคที่สองก่อนภาคที่สองนะครับมันจะเป็นภาคที่ มันจะต่อจากภาคแรกต่อจากภาคแรกก็คือเอาง่ายๆครับผมทอฟินมันก็มันไอไอทอฟินเป้าหมายที่ทอฟินมันจัดการมันทอฟินที่ต้องการที่จะจัดการมันนะมันมันไปแล้วมันเลยมันเลยเป็นเรื่องราวที่แบบว่าทอฟินจะจะใช้ชีวิตยังไงต่อในเมื่อเป้าหมายของตัวเองอ่ะมันหายไปแล้วนั่นแหละครับคือสิ่งที่ Vinland Saga ดำเนินเรื่องในตอนแรกในช่วงแรกๆในก่อนที่เราจะได้ดูตอนแรกว่าเออหลังจากทอฟินอ่ะมันสำเร็จเป้าหมายคือแบบเป้าหมายมันอ่ะเป้าหมายที่ต้องจัดการอ่ะมันหายไปแล้วในภาคแรกไปแล้วเขาจะทำอะไรต่อนั่นแหละคือ Vinland Saga สอง เอาง่ายครับผม Vinland Saga สองนะสามตอนแรกที่ผมเห็นมันคือฟาร์ม <laughs> ตามนั้นง่ายๆเพราะว่าก็ต้องเข้าใจอยู่นะครับว่า mindset น่ะอันนี้ผมต้องให้คนดูอ่ะหลายๆคนนะปรับ mindset ของตัวเองในภาคที่สองหน่อยภาคที่สองจะเป็นภาคที่มันไม่มันไม่ได้เน้นแอคชั่นขนาดนั้นแล้วนะอันนี้ก็ต้องบอกก่อนมันอาจจะมีซีนแอคชั่นอยู่แต่ว่าผมสังเกตนะจากโทนอารมณ์ในสามตอนแรกนะ อันนี้ผมไม่ได้อ่านมังงะก่อนผมไม่ทราบนะครับผมมังงะในการดำเนินเรื่องภาคสองเนี่ยจะเป็นไงต่อเพราะว่าซีซั่นนี้เรื่องนี้ยี่สิบสี่ตอน อ่าอันนี้ต้องบอกก่อนเป็นเรื่องเดียวนะอันนี้ต้องพูดก่อนนะอันนี้เป็นเรื่องเดียวในเกในในในเรื่องประมาณสี่สิบกว่าเรื่องที่ผมได้มานั่งวิเคราะห์นะ ยี่สิบห้าเรื่องเนี้ยเป็นเรื่องที่ มียี่สิบสี่ตอนเรื่องเดียวในซีซั่นนั้นนะเพราะที่เหลือคือสิบสอง สิบสามตอนเอยอะไรก็ตามเรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่แบบมันจะควบสองซีซั่นนะฉะนั้นก็รอดูว่าเรื่องอนาคตจะไปส่วนไหนแต่ว่าถ้าผมดูจาก โอ พี แล้วดูทรงจะไปหาคนนั้นว่ะจะไปหาไอราชาเนี่ยแต่แบบก็ต้องรอดูว่าจะมีซีนต่อสู้กันไหมแต่ว่าสามตอนแรกอ่ะมันทำมันทำให้ใครหลายๆคนอ่ะหรือรวมถึงผมด้วยปรับ mindset ของการดำเนินเรื่องนี้เพราะว่าผมก็เคยพูดกับน้องๆหลายคนที่เข้ามาคุยกับผมใน Discord นะผมจะพูดประมาณนี้ว่าในภาคที่สองอ่ะในความคิดของพี่อ่ะมันเหมือนจะเป็นการที่ เราจะเห็นตัวของทอฟินอ่ะ เริ่มอยากจะแบบเป็นเรื่องราวที่แบบว่าทอฟินต้องปรับการใช้ชีวิตตัวเองอ่ะมันเป็นเรื่องราวแบบเออกูทำฟาร์มอ่ะ หรือแบบอะไรก็ตามสาเหตุที่ทอฟินมาทำฟาร์มอ่ะหรือสาเหตุที่การเดินเรื่องโทนมันจะเป็นอย่างนี้เพราะว่าเราเราอยากเห็นว่าสิ่งที่ทอฟินอ่ะมันจะไปทำอ่ะมันทำอนาคตเพราะว่าเป้าหมายของตัวเขาเองอ่ะมันหายไปแล้วนี่แหละคือเรื่องราวของการใช้ชีวิตในโลกใบใหม่ในเป้าหมายใหม่ในอุดมคติใหม่ของตัวของทอฟินเองเพราะว่าทอฟินตอนนี้มันต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองว่ากูจะไปใช้ชีวิตยังไงต่อมันคือเรื่องราวมันคือการดำเนินเรื่องในการใช้ชีวิตของตัวเองว่าตัวเองอ่ะจะสามารถใช้ชีวิตในแบบในส่วนที่เรียกว่าว่าเป้าหมายต่อไปของเขาได้ไงอันนี้แหละคือคือจุดประสงค์ของ VINLAND SAGA ภาคสองเพราะว่าในภาคนี้เอาพูดตรงภาคนี้มันเป็นการปูตัวละครใหม่ที่ค่อนข้างที่จะพอควรเลยเช่นแบบไอตัวละครไอตัวละครนี้ที่เกี่ยวข้องกับตัวทอฟินเอยหรือจะมีตัวของผู้หญิงเพราะว่าในภาคเนี้ยภาคนี้ผมรู้สึกว่าดูทรงแล้วเขาจะเล่าเรื่องราวตัวละครหญิงแล้วนะครับผมเพราะว่าภาคแรกอะภาคแรกผมต้องพูดไปก่อนนะครับภาคแรกอะมันมีการเกริ่นตัวละครหญิงบางส่วนเช่นแบบไอตัวทอฟินไปคุยกับผู้หญิงคนนึงเงี้ยมันเลยมีการเปิดเผยอนาคตแล้วก็ในตอนจบตอนที่ยี่สิบสี่อ่ะมันมีเหตุการณ์ที่มันจะเล่าในภาคสองเลยในอนาคตคือมันมีตัวละครใหม่โผล่เข้ามาโผล่มาในซีนสุดท้ายใช่ไหมฮะแต่ถ้าคุณดู VINLAND SAGA ตอนที่ประมาณยี่สิบสี่ครับผมจำไม่ผิดนะตอนจบประมาณตอนจบภาคแรกอ่ะมันจะมีซีนที่บอกว่าตัวละครใหม่โผล่มาซึ่งนั่นคือตัวละครในอนาคตที่คุณต้องเจออาจจะเป็นตัวละครที่โผล่มาเลยในภาคสองหรือจะเป็นตัวตัวละครที่โผล่มาเลยในภาคหน้าแต่ว่าภาคที่สองตอนนี้โผล่มาแล้วคนนึงอันนี้ผมต้องบอกก่อนนะครับผมแล้วผมไม่บอกว่าใคร ตัวในภาคเนี้ยมันในภาคเนี้ยภาคแรกในภาคแรกมันจะเกิดตัวละครหญิงมันมีการเกิดเจอแต่ภาคสองอ่ะผมรู้สึกว่าการดำเนินเรื่องมันอาจจะเน้นตัวละครหญิงมามาบ้างแล้วนะเพราะว่ามันมีการปูเรื่องราวตัวละครหญิงตัวละครหนึ่งที่อาจจะเป็นตัวละครที่น่าสนใจในอนาคตอันนี้ผมก็ต้องรอดูกันนะครับผมเดี๋ยวมันจะมีแน่นอนแหละตัวตัวตัวละครหญิงเพราะว่าถ้าเราแค่ตัวละครชายตัวละครเดียวผมรู้สึกว่ามันอาจจะมีมิติแค่ตัวละครชายตัวละครเดียวแต่ว่าภาคเนี้ยเป็นภาคติเป็นภาคที่มันมีแค่มันมีตัวละครหญิงมากขึ้นมันให้มิติการเล่าเรื่องที่บอกว่าอ่ามุมมองของผู้หญิงหรือมุมมองของผู้ชายมันเริ่มมีอะไรที่มันแบบเออมากขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับผม สาวตอนแรกของซีรีส์เนี่ยต้องบอกก่อนแล้วมันคือเรื่องราวของการปูตัวละครกับการใช้ชีวิตใหม่ๆในด้านของตัวของ VINLAND SAGA หรือตัวทอฟินเอที่ในอดีตอ่ะเขามันเขาเจออะไรมาบ้างในภาคแรกพอในปัจจุบันเนี่ยในภาคที่สองเนี่ยสิ่งที่เขาต้องแก้ไขคือเขาต้องแก้ไขจิตใจตัวเองและทำให้เขาอ่ะใช้ชีวิตในโลกที่เขาหมดเป้าหมายไปแล้วเขาสิ้นใจไปแล้วถ้าคุณสังเกตอาการของตัวของทอฟินในภาคที่สองหรือตัวของ trailer ที่คุณได้ดูไปคุณจะสังเกตได้ว่าตัวของทอฟินตอนนี้มาเขาหมดใจตัวเองที่จะใช้ชีวิตแล้ว นี่แหละสิ่งนั่นแหละคือการนำเสนอของ Vinland Saga ว่าเขาจะสามารถกลับมาใช้ชีวิตให้ตัวเองน่ะมีเป้าหมายที่แท้จริงได้เพราะว่าทอฟินยังมีเป้าหมายที่แท้จริงของตัวเองที่เคยพูดไว้ในช่วงแรกของ Vinland Saga เป้าหมายที่ใครหลายๆคนอยากไปและทอฟินเขาต้องการนี่คือสิ่งที่ทำให้ทอฟินต้องตามหาให้ได้ว่าเป้าหมายของกูจริงๆคืออะไรครับนี่คือจุดประสงค์ของ Vinland Saga ภาคสองมันเลยมีมันเลยต้องผมก็เลยต้องพูดว่ามันต้องทำให้ใครหลายๆคนที่ดูซีรีส์เนี่ยจากภาคแรกบางภาคสองคุณต้องปรับ mindset ใหม่เพราะว่าฉากแอคชั่นมันจะนำเสนอเรื่องราวของการใช้ชีวิตมากขึ้นและการเป้าหมายชีวิตของทอฟินแล้วการสร้างตัวละครใหม่ในภาคสองหรือตัวละครที่มันเกี่ยวข้องกับตัวทอฟินอ่ะมันจะทำให้ทอฟินมีเป้าหมายชีวิตของตัวเองมากขึ้นหรือความปรารถนาที่แท้จริงของตัวเองอ่ะอันนี้คือสิ่งที่ ตัวของสามตอนแรกตอนนี้ได้นำเสนอมาเพราะตอนสามมันเริ่มมีการปูเรื่องราวที่มาว่าเออจิตใจของตัวทอฟินเป็นไงเออหรือเรื่องราวของแต่ละคนที่มันเกิดขึ้นในฟาร์มที่แห่งนั้นอ่ะมันเป็นยังไงอันนี้คือต้องรอดูกันนะครับผมว่าสามตอนแรกก็มีเรื่องราวของการปูตัวละครแต่ว่าการปูตัวละครมันผมรู้สึกว่าเป็นการปูที่แบบน่าสนใจมากเพราะว่าแต่ละตัวละครที่โผล่มามันมีจุดประสงค์มันมีเหตุผลมันมีเหตุการณ์ในอดีตเช่นไอตอนแรกปูตัวละครใหม่ใช่ไหมพอตอนแรกตัวละครใหม่เรารู้จุดประสงค์ว่าเออสิ่งก่อนที่เขามาเจอทองฟินเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะแล้วมันก็แบบโอ้ว้าวเรื่องราวของคุณน่าติดตามดีนะพอมาตอนที่สองตอนที่สามเรื่องราวความสัมพันธ์ระหว่างทอฟินมีทอฟินเกิดมาขึ้นเดี๋ยวมีเรื่องราวตัวละครใหม่เดี๋ยวมีตัวละครนี้โผล่มาอีกมันเลยมันรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวแต่ละคนอ่ะมันมีเหตุผลแล้วการเรื่องมันมันรู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ในการเรื่องมันดูสนุกโดยไม่ต้องมีซีนแอคชั่นกันนั้นน่ะเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นมันก็ทำให้ซีรีส์หรือตัวของอนิเมะสนุกขึ้นได้โดยไม่จำเป็นต้องมีฉากแอคชั่นครับตามนั้นสำหรับซีรีส์ Vinland Saga ไม่มีอะไรพูดเยอะนอกจากยอดเยี่ยมและตอนที่สามมันคือการจุดเริ่มต้นของการปูเรื่องราวตัวละครใหม่เราต้องดูว่ายี่สิบเอ็ดตอนที่เหลือมันจะเป็นเรื่องราวในสถานไหนนั่นเองครับผมตามนั้น สามตอนแรกโซโลที่ทำนะครับผมงานแอนิเมชันแมปป้านะ แมปป้างานแอนิเมชันเรื่องนี้เป็นยังไงอ่าแมปป้านะครับผมงานภาพเรื่องนี้ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่างานภาพเรื่องนี้เป็นงานภาพที่ค่อนข้างดีนะเออดีเลยดีเลยนะว่างานภาพเรื่องนี้ดีเลยถึงแม้ว่างานซีนแอคชั่นอาจจะยังไม่เผยมากขนาดนั้นยังไม่ถึงขั้นแบบเรื่องนี้ยังต้องมีซีนแอคชั่นนะครับแต่ว่าซีนแอคชั่นเรื่องนี้ยังไม่เผยเยอะขนาดคือยังไม่มีอ่ะเออยังไม่ยังมีน้อยอยู่ก็ต้องรอดูว่าซีนแอคชั่นเป็นไงแต่งานภาพเรื่องนี้ดีเลยครับผมถ้าเทียบกับวิลเลถ้าเทียบกับตัววิสโรงานภาพดีเท่ากันเลยอันนี้ต้องพูดก่อนถึงแม้แบบไองานของวิลแลนไองานของวิสโรดีมากกว่านะแต่งานภาคสองงานก็ดีเหมือนเดิมครับผมแมปป้าทางการบ้านตรงส่วนนี้ได้ดีจริงๆนะครับผมตามงานเรื่องงานอะไรต่างงานดีคาร์เตอร์สายงานลงสีโอ้โหดีหมดเลยครับผมตามนั้นโอเคส่วนเรื่องของนักพากย์นะครับผมก็พากย์ได้ดีทุกตัวละครนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่มันเหมาะสมจริงๆนะผมพากย์ได้ดีจริงๆนะครับผมอันนี้คือสิ่งที่ต้องชื่นชมนะครับผมตามนั้นส่วนเรื่องของเพลงเปิดมันเปลี่ยนนะครับผมเพลงเปิดนะครับผมกับเพลงเปลี่ยนนะเพลงเปิดชื่อว่า Diver หรือตัวของ Anonymous นะครับผมเพลงโคตรดีเลย เพลงดีมากครับผมเออเพลงดีมากเพลงภาษาอังกฤษนะเพลงดีมากโอ้โหดีจริงๆนะครับผมตามนั้นไปลองไปฟังดูนะเพลงมันดีจริงนะโอเคส่วนเพลงปิดนะครับผมเพลงปิดจะเป็นเพลงที่มีชื่อว่าอ่า We ครับผมอ่า We Are Love นะครับผมในตัวของ แอล เอ็ม วาย เค ครับผมเพลงโคตรดีอ่ะคือเพลงเพลงปิดดีกว่าเพลงเปิดอันนี้ผมพูดก่อนแต่เพลงปิดเป็นเพลงที่ปิดที่มันแบบสื่ออารมณ์ในตัวของทอฟินได้ดีมากผมแนะนำให้คุณลองดูเห็นสิ่งที่นำเสนอของตัวเพลงปิดให้ดีครับผมเพลงปิดนี้เป็นเพลงปิดนำเสนอจิตใจของทอฟินได้แบบโอ้โหโคตรดีเลยนี่คือสิ่งที่ผมต้องชื่นชมนะครับสำหรับตัวของเพลงปิดของ Vinland Saga นี่คือสิ่งที่ยอดเยี่ยมมากนะครับผมตามนั้นโอเค ตัวซาวประกอบเรื่องนี้นะครับผมคนทำซาวประกอบอย่างคนเดิมจากคนทำซาวประกอบโตเกียวกูบาบิลอนเกมอินเดอร์แล้วก็ไนฮาร์ดสองพันสี่สิบเอ็ดนะครับผมเพลงดีเหมือนเดิม พูดแค่นี้แหละเพลงดีเหมือนเดิมคือเพลงมันเพลงของตัว Vinland Saga เป็นเพลงที่มันยอดเยี่ยมไปแล้วก็เราดูนะครับผมว่าเพลงเต็มอ่ะมันจะเป็นเพลงที่มันสามารถดึงแบบเสน่ห์ของ Vinland Saga ได้ดีแค่ไหนนะครับผมว่าเพลงมันดีจริงอ่ะอันนี้ยอมรับว่าเพลงมันดีจริงนะครับผมตามนั้นโอเค ก็สุดท้ายนี้นะครับเรามาสรุปคะแนนของซีรีส์ Vinland Saga นะครับโอ้โหผมพูดเกินเวลาไปเยอะมาก Vinland Saga ซีซั่นสองนะครับผมก็จะเป็นซีรีส์แนวแอคชั่น adventure ดราม่านะครับผมกับเรื่องราวของทอฟินกับเรื่องราวภาคสองที่เป็นเรื่องราวที่ต้องมาดูว่าการตามหาชีวิตของตัวของทอฟินหรือเป้าหมายจริงๆของตัวทอฟินเป็นไงเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องราวที่อาจจะแตกต่างจากภาคแรกในการเสนออะไรต่างอาใครหลายคนอาจจะไม่ชอบในเรื่องราวของการเปลี่ยนแปลงในภาคที่สองเพราะว่ามันอาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยมัน มันไม่จำเป็นหรือมันอะไรแต่สำหรับผมผมรู้สึกว่าซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่แบบการดำเนินเรื่องในสามตอนแรกผมรู้สึกว่าเป็นเรื่องราวที่แบบว่าเฮ้ยมันทำได้น่าสนใจผมรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามกับเรื่องราวของการว่าเออเป้าหมายของตัวทอฟฟินจริงๆอะมันคืออะไรที่แบบต้องทำให้ซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ทำให้น่าสนใจแค่ไหนนะครับอันนี้ก็ต้องรอดูกับเรื่องราวการใช้ชีวิตเรื่องราวอะไรต่างที่เราต้องรอดูว่า ทอฟินจะเป็นไงในอนาคตนั่นเองครับผมโอเค Vinland Saga นะครับผมคะแนนที่ผมจะให้ในสามตอนแรกคือแปดคะแนนครับผม very good ครับตามนั้น ซีรีส์นี้ยังเป็นซีรีส์ที่ผมยังรักเหมือนเดิมและเป็นซีรีส์ที่ผมว่าผมรู้สึกว่ามันยังเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าผมยังดีเหมือนเดิมครับผมผมรู้สึกชอบซีรีส์นี้มากซีรีส์นี้เป็นซีรีส์ที่สามตอนแรกผมรู้สึกว่ามันมันก็เป็นการเรื่องราวของการปูตัวละครใหม่แหละแต่สำหรับผมรู้สึกว่าซีรีส์เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่าการปูตัวละครใหม่นะมันปูให้น่าสนใจแบบเออทอฟินจะเป็นไงต่อไปวะหรือตัวละครใหม่ที่ผมมาเรื่องราวการลงเขาจะเป็นไงคือมันเป็นซีรีส์ที่แบบว่ามันทำได้น่าสนใจจริงและเป็นซีรีส์ที่น่าติดตามครับผมในอนาคตยี่สิบตอนสองซีซั่นสอง cour จะเป็นไงก็ต้องรอดูกันครับผมเพราะว่าเรื่องราวมันยังเป็นเรื่องราวที่ยังต้องปูไปลักษณะในอนาคตที่เราต้องดูกันนั่นเองครับผมโอเค Vinland Saga ซีซั่นสองครับผมผมให้ที่แปดคะแนนเต็มสิบในสามตอนแรกครับผมโอเคก็จบสำหรับการพูดถึงอนิเมะนะครับในซีซั่น Winter สองพันสามนะครับเรื่องที่อ่ายี่สิบสามนะครับกับรายการสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนะครับผมถ้าชอบอะไรก็ติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากการชมนะครับผมเรื่องต่อไปสองเรื่องสุดท้ายจะเป็นเรื่องอะไรก็ต้องรอดูกันครับโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย